สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้นะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ กล่อง hard case ตัวนี้นะครับ เป็นตัวยอดนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกล่องบางนะครับ บางมากนะครับเดี๋ยวเอาไฟแช็กเทียบให้ดูนะครับ ประมาณนี้ ความบางของกล่องนะครับ ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับผม แบตเตอรี่เป็นของ แคท แอล นะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ก็จะรองด้วยฟองน้ำอย่างดีนะครับผม อ่า เป็นฟองน้ำกันกระแทก บี เอ็ม เอส ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับผม เบอร์ติดต่อตามนี้เลยนะครับ Facebook รุ่งเรืองทรัพย์บุญส่งนะครับ ตัวนี้ด้านในจะมีฟิวส์เบรกเกอร์นะครับ รองด้วยฟองน้ำกันกระแทกแน่นหนาครับผม เรื่องความร้อนไม่ต้องห่วงนะครับ อ่า เป็นแบตลิเธียมจะความร้อนไม่มีนะครับ ไม่มีความร้อนนะครับ แม้แต่เวลาชาร์จการใช้งานก็ไม่ร้อนนะครับผม อ่า มาดูกันนะครับ วันนี้มาดูรายละเอียดตัวนี้กันนะ ตัวนี้นะครับ วิธีใช้งานนะครับ ผมขออนุญาตยกอย่างนี้นะครับ เพราะกล่องมันบางมาก สวิตช์ด้านซ้ายมือนะครับ เปิดสวิตช์เพื่อใช้งานนะครับผม พอเปิดปุ๊บ ด้านข้างของเรามันก็จะติดทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ช่องช็อกเก็ตทุกจุดจะเป็นช่องแจ็คกันน้ำ อ่า เป็นช็อกเก็ตกันน้ำทั้งหมดนะครับ ทุกช่องเลยนะครับ จะมีช่องจุกปิดกันน้ำนะครับ อ่า แล้วก็ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้า อ่า ต้องยกนะครับ อันนี้กล่องบาง กล่องด้านหน้านะครับ ต้อง อ่า สวิตช์ฝั่งนี้จะเป็นคุม ยู เอส บี นะครับ เปิดเพื่อใช้งานนะครับผม แล้วเราก็เปิดดูนะครับ ยู เอส บี จะเป็น สามจุดศูนย์ fast charge ทั้งสี่ช่องนะครับผม จะเป็นชาร์จเร็วชาร์จได้จริงทั้งสี่ช่องนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดูนะครับ แล้วก็ช่องจุดบุหรี่เหมือนในรถยนต์เนี่ย เราจะมีให้ลูกค้าไปสามช่อง อ่า ชาร์จ เดี๋ยวผมวันนี้ผมชาร์จกล้องให้ดูนะครับ เป็นกล้องดิจิตอลฟูจิ เพราะพวกนี้เขาก็ใช้ fast charge เหมือนกันนะครับ อ่า วันนี้ผมผมชาร์จกล้องให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะครับสถานะการชาร์จ อ่า ตัวนี้เป็นกล้อง เอ็กซ์ ที สองร้อย นะครับผม เวลาเราไปแคมป์กับถ้าเรามีมือถือแล้วก็หาสายแล้วก็ชาร์จได้เลย จะเป็นไม่ว่าจะเป็นซัมซุงตัวที่รองรับการ fast charge สามารถใช้ได้ทั้งหมด หรือไม่รองรับก็ใช้ได้ครับ ยู เอส บี มีหน้าที่ไฟออก ห้าโวลต์นะครับ แต่คือแรงดันตัวนี้ก็คือจะเป็น สามจุดศูนย์ ก็คือจะเป็นชาร์จเร็ว ชาร์จเหมือนไฟบ้านเลย ทุกช่องนะครับ จะชาร์จได้ทั้งหมด อ่า นี่นะครับ เวลาชาร์จ ก็คือเราสามารถชาร์จได้ทุกช่องนะครับผม แต่ของผมเนี่ย อืม ครับผม ชาร์จได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ช่องแจ็คนะครับ ช่องแจ็ค ตัวนี้จะมีสองช่องนะครับ นี่ช่องแจ็ค ช่องแจ็คคือสองช่องนี้ จะมีจุกยางกันน้ำนะครับ ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ หลอดไฟผมจะแถมให้ลูกค้าหนึ่งหลอดนะครับผม พร้อมแจ็คเหมือนกัน แจ็คตัวนี้จะทำมาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มานั่งทำเองนะครับผม จะเป็นงานสวยนะครับ แล้วก็มีปิดเปิดกลางสาย มีหลอดไฟ อันนี้แถมนะครับ เสียบเข้าไป ติดแล้วนะครับ อ่า อันนี้แล้วผมแถมให้หนึ่งหลอดนะครับผม ทุกช่องการใช้งานสามารถใช้งานพร้อมกันได้เลยนะครับ อ่า นี่ อันนี้ก็สำหรับอยู่ในเต็นท์อีกอันนึงอยู่หน้าเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย เสียบแสงสว่างนะครับ เวลาเราไปท่องเที่ยวกลางแคมป์ กลางเต็นท์ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้กับกล่องนี้นะครับ อุปกรณ์ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์เป็นหลักเหมือนเดิม ตัวนี้หม้อข้าว ดี ซี สิบสอง โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถเสียบใช้ได้เลยนะครับ อืม เปิดอันนี้ก่อน ยางขาดแล้วนะครับ ใช้มานานแล้ว อ่า เวลาเราต้องการหุงข้าวเวลาไปแคมป์นะครับ เราก็ไปซื้อหม้อข้าวมาใบหนึ่งก็ราคาอยู่ประมาณห้าร้อยบาทเองนะครับ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ทุกวันนี้ของอุปกรณ์ ดี ซี ถูกมากนะครับ เสียบเข้าไป เสียบช่องจุดบุหรี่ที่กล่องนะครับ ช่องจุดบุหรี่เราเป็นช่องอย่างดีนะครับ นี่ไงครับ เกิดถ้าเราหุงข้าวเราก็เอาข้าวใส่ใส่น้ำหุงเหมือนหม้อบ้านเลย เวลาหม้อตัวนี้กินไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ใช้เวลาอยู่ที่สี่สิบห้านาที ใช้เวลาอยู่ที่สี่สิบห้านาทีก็ หุงสี่สิบห้านาทีเสียไฟแค่แปดแอมป์แบตเตอรี่ ก็นั่นก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ สำหรับหม้อนี้ก็กินทานได้อยู่ประมาณสามคนนะครับ สบายๆ อันนี้อุปกรณ์ ดี ซี นะครับ หลอดไฟที่ให้ดูเมื่อกี้ก็หลอดไฟ ดี ซี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเกิดถ้าเราต้องการท่องเที่ยวเราอาจจะร้อนเวลากลางวันเราต้องมีพัดลม ดี ซี อันนี้เขาเรียกว่าพัดลมอมร อ่า ขนาดความกว้าง สิบหก นิ้ว ตัวนี้มีอยู่ห้าใบพัด มีเวลาตั้งปิดเปิดนะครับผม เราก็มีช่องรองรับไว้แล้วนะครับ ก็คือด้านหลังนะครับ สามารถเอามาคีบได้เลยนะครับผม แดงนี่คือบวกครับ แดงกับแดงครับ เวลาที่เราไปซื้อพัดลมมานะครับ เราก็จะได้หัวปากคีบมาเหมือนกัน แล้วก็ดำ ดำอยู่ด้านนี้ครับ หนีบมันเข้าไปครับผม แล้วพัดลมก็จะติด ตัวนี้นะครับ อ่า อ่า แล้วพัดลมออกเราไม่ได้ยิน ตัวนี้นะครับ สามารถเปิดพัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์ สิบหก นิ้วนะครับ เปิดได้ต่อเนื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ นั่นมันคือว่าหลายวันมากนะครับ และลูกค้าที่มีตู้เย็นนะครับผม ลูกค้ามีตู้เย็นใช้อุปกรณ์ไฟค่อนข้างมาก แต่เที่ยวสองคืน ผมก็จะแนะนำขนาดร้อย ร้อย ร้อยแอมป์ขึ้นไปแบบนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ ช่องชาร์จไฟบ้านจะเป็นช็อกเก็ตกันน้ำเหมือนกันนะครับเนี่ย เสียบปลั๊กไฟบ้าน เอาเครื่องชาร์จมาครับผม แล้วก็เสียบมันเข้าไปเลย เสียบเข้าไปด้านนี้ เวลาชาร์จขึ้นไฟสีแดงเต็มขึ้นไฟสีเขียว พอเต็มแล้วตัดเองนะครับ เราทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวเขาก็เต็ม เพราะตอนนี้แบตเตอรี่เต็มอยู่นะครับผม กล่องไฟนะครับจะเป็น hard case นะครับ ก็ความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ พลาสติกนี่จะเป็น เอ บี เอส ความหนาของกล่องนะครับ อันนี้ผมหยิบมาให้ดูนะครับ หนามากนะครับผม อันนี้คือเราเจาะแล้วฝังอุปกรณ์เข้าไป นี่พลาสติกหนา ก็คือพูดง่ายๆเกรดดีนะครับ hard case ตัวนี้เกรดดีนะครับ นี่ครับกำลังชาร์จไฟบ้านเข้าอยู่นะแต่ถ้าเวลาที่เราไปท่องเที่ยว แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถชาร์จในรถยนต์ได้นะครับ เพียงเพิ่มอะแดปเตอร์หนึ่งตัวนะครับ เพื่อชาร์จในรถยนต์ ชาร์จในรถยนต์เราต้องมีอะแดปเตอร์เหมือนเครื่องชาร์จไฟบ้านเนี่ย แต่เป็นอะแดปเตอร์เฉพาะชาร์จในรถยนต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับ นี่ครับช่องจุดบุหรี่เหมือนในรถยนต์มีสามช่องอุปกรณ์ที่ใช้กับรถใช้กับกล่องได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มันออกแบบสไตล์กระเป๋าเจมส์บอนด์นะครับ มีหูจับด้านนี้นะครับ ฝาด้านบนไม่ได้เจาะนะครับผม แล้วก็ความบางของเขานี่บางที่สุดในรุ่นนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้นานนะครับก็ถ้าลูกค้าพัดลมหนึ่งตัวชาร์จมือถือ เสียบแสงสว่างนี่สามวันสี่วันอยู่ได้สบายๆนะครับ แต่ถ้าลูกค้ามีตู้เย็นอาจจะอยู่ได้ประมาณสามวันอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ตู้เย็นขนาดลิตรขนาดคอมเพรสเซอร์นะครับ แต่ก็คือความจุเต็มแน่นอนนะครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม ตัวนี้มันก็จะถ่ายลำบากหน่อยนะครับ เพราะกล่องเขาบางจริงครับ มีหน้าจอบอก มีมอนิเตอร์นะครับ บอกอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ อันนี้โวลต์นะครับ อันนี้อุณหภูมินะครับ ช่องการใช้งานทุกช่องจะมีจุกกันน้ำทั้งหมดนะครับ ก็คือคำว่ากันน้ำนี่คือกันละอองน้ำไม่ใช่ว่าเอาไปจุ่มน้ำนะครับ ก็คือกันละอองน้ำได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าน้ำโดนหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่เป็นอะไร เพราะทุกจุดทุกจุดของเราแม้แต่ช่องชาร์จไฟบ้าน เราจะมีจุกยางปิด มีจุกปิดทั้งหมดนะครับ ยู เอส บี อะไรพวกนี้ก็คือจะมีจุกหมดช่องแจ็ค ช่องจุดบุหรี่เหมือนในรถยนต์ก็มีจุก ไอตัวมอนิเตอร์ตรงนี้ผมก็ยิงซิลิโคนไว้ด้านในนะครับ เพื่อกันกันน้ำเข้าได้ ด้านในก็จะตัวนี้ก็ยังมีฟิวส์เบรกเกอร์อยู่นะครับผม มีฟิวส์เบรกเกอร์เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับ อ่า ฟิวส์เบรกเกอร์อยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่ใช้ สี่ เซลล์นะครับ สามจุดสอง โวลต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ใช้ สี่ ลูก แล้วก็ต่ออนุกรมกัน บี เอ็ม เอส ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้เครื่องชาร์จไฟบ้านได้ตัดแล้วนะครับ แบตเต็มนะครับ ฟิวส์เบรกเกอร์อยู่ด้านนี้นะครับผม ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ครับผม พอมัน มันเกิดปัญหาช็อตเกิดอะไรเดี๋ยวมันก็จะตัดการทำงานเองนะครับ ตัวกล่องก็เป็น hard case เราจะใส่ฟองน้ำกันกระแทกอย่างดีและเป็นฟองน้ำแบบลูกเต๋านะครับ อ่า คือการเคลื่อนย้ายการอะไรเงี้ยเราไม่ต้องห่วงว่าแบตจะเลื่อนไหมอย่างอะไรไหมเนี่ย มันแน่นนะครับ มันแข็งแรงมาก กล่องเกิงแข็งแรงทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องการรีวิวอีกแล้วครับผม เราก็เลยต้องมาทำให้นะครับ สนใจนะครับ Facebook รุ่งเรืองทรัพย์บุญส่งนะครับ Facebook Page กับกล่องพลังงานสำรอง power Box Solar Camp ดี ไอ วาย ตัวนี้เน้นใช้อุปกรณ์ ดี ซี เป็นหลักนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าอยากจะแปลงไฟเพื่อชาร์จโน้ตบุ๊ก ชาร์จโน้ตบุ๊กอ่ะเราไปซื้อตัวแบบนี้มา Shopee Lazada ตัวหนึ่งก็ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอามาเสียบมาช่องจุดบุหรี่ได้ครับผม มีหลายช่องครับ อ่า นี่ครับ แค่นี้เองครับผม เราเสียบปุ๊บเราก็เอาอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กมาต่อได้เลยนะครับ เอาไขควงวัดไฟวัดให้ครับเนี่ยไฟขึ้นนะครับ ก็คือเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม ตัวนี้ไฟออก สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ อ่า เพื่อโน้ตบุ๊กเพื่อชาร์จอะไรที่มันไฟชงไฟฉายบางทีหรือจะเป็นลำโพงพวก อ่า Marshall อะไรพวกนี้ก็คือลูกค้าหลายๆคนเขาใช้กันก็คือจะแนะนำใช้อะแดปเตอร์ ตัวนี้ก็ไม่แพงครับ สามร้อยห้าสิบ บาทถูกๆเลยครับผม เกิดถ้าตัวนี้มัน สองร้อย วัตต์นะครับ เกิดถ้าลูกค้ามี อ่า มีอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วนะครับ เกิดเป็นตัวใหญ่ที่ไม่ได้เป็นช่องจุดบุหรี่เหมือนในรถยนต์ เราก็จะมีช่องแดงดำรองรับอยู่แล้ว กล่องใบนี้นะครับ รองรับอินเวอร์เตอร์ ใช้งานโหลดต่อเนื่องไม่เกินขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผม เป็น pure sine wave นะครับ ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์สามารถใช้ได้ แต่ก็การกินแบตเตอรี่จะเปลืองกว่า สิบสอง โวลต์ อันนี้ก็ต้องลูกค้าต้องเข้าใจว่าใช้อินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่จะหมดเร็ว ใช้อุปกรณ์ ดี ซี แบบเมื่อกี้ กล่องไฟเราจะอยู่ได้นานมาก ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักกันมานะครับ อ่า เดี๋ยวมาพบกันตัวอื่นๆอีกนะครับ